คณะกรรมการปฏิรูปและพัฒนาแห่งประเทศจีนแถลงรายชื่อศูนย์กลางโลจิสติกส์ระดับประเทศประจำปี 2023 โดยรวมถึงศูนย์กลางโลจิสติกส์ระดับประเทศจำนวน 30 แห่ง เช่น ท่าเรือชางโจว จนถึงปัจจุบัน คณะกรรมการได้แถลงรายชื่อศูนย์กลางโลจิสติกส์ระดับประเทศประจำปีทั้งหมด 5 ครั้งแล้ว โดยรวมถึงศูนย์กลางทั้งหมด 125 แห่ง ครอบคลุม 31 มณฑล เขต และนคร 5 เมืองพิเศษ และกองทัพการผลิตและการก่อสร้างของเขตซินเจียงทั้งหมด ศูนย์กลางที่ถูกจัดอยู่ในรายชื่อประจำปี 30 แห่งนั้น มีลักษณะใน 3 ด้าน ได้แก่ มีศักยภาพในการบริการโดยรวม ครอบคลุม พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง และมีประสิทธิภาพของการพัฒนาเศรษฐกิจด้วย ศูนย์กลางโลจิสติกส์ได้สร้างโลจิสติกส์ที่มีต้นทุนต่ำ ประสิทธิภาพสูงให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นการผลิตและการค้า